I'm sorry.
ฉันขอโทษ
You're safe now.
เธอปลอดภัยแล้ว
It's okay.
ทุกอย่างโอเค
My boy.
ลูกรัก
Forgive me, Lenny.
ยกโทษให้พ่อนะเลนนี่
My money.
เงินพ่อ
Your money?
เงินแกอย่างนั้นเหรอ
Come on.
พอได้แล้ว
Let's go.
ไปกันเถอะ
It's over.
มันจบแล้ว
Dear 47,
ถึง 47 ถ้านายอ่านจดหมายฉบับนี้
if you read this letter, I am most likely dead.
ฉันคงตายทั้งเป็น
You will have shot me for a traitor,
นาย ยิงฉันเพื่อทรยศ
and Travis will have won.
แล้วทวิตได้รับชัยชนะ
Do not let him have the girl as well.
อย่าให้ เขาได้ตัวเธอไป เด็ด ขาด
Travis's division was conducting genetic experiments without the agency's knowledge, and Victoria was their crowning achievement.
ทวิต เริ่มทำการทดลองดัดแปลงพันธุกรรมโดยองค์กรไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และวิกตอเรียคือผลงานชิ้นเอกของมัน
Give her the choice you never had.
ให้เธอเลือกในสิ่งที่ นายไม่เคยให้โอกาสเขา
Protect Victoria
ปกป้องวิกตอเรีย
and kill Benjamin Travis.
และฆ่าเบนจามินทราวิส การไถ่บาป
Good luck,
ขอให้โชคดี
47.
47
All civilians have been escorted from the premises.
พลเรือนทุกคน
We have the place to ourselves.
อพยพออกไปหมดแล้ว ตอนนี้ที่นี่เป็นของเรา
Travis,
ทราวิส
is the line secure?
สายของเราปลอดภัยไหม
Go ahead.
ว่ามาเลย
We've located Burnwood family gravesite.
เราพบ สุสานตระกูลบุญวูดแล้ว
Very well.
เยี่ยมมาก
Proceed with the exhumation.
ขุดศพได้เลย พูดตามตรงนะ
Honestly, I don't know what you expect to find.
ฉันไม่เข้าใจว่าคุณจะเจออะไร
Our investigation was thorough.
เราตรวจสอบทุกอย่าง ถี่ถ้วนไดอาน่าบนวูดตายในวันนั้น
Diana Burnwood died that day. We have the police and autopsy reports.
เรามีรายงานตำรวจและผลชันสูตร
47 himself confirmed.
47ยืนยันว่าเป็นการ สังหาร
What more do you want?
คุณต้องการอะไรอีก
We've underestimated 47 more than once.
เราประเมินค่า 47 ต่ำไปไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
No, I don't buy it.
ผมเชื่อไม่ได้หรอก
Burnwood is more than capable of faking her own death.
บนวูดทำให้คนเชื่อว่า ตาย
She could outsmart you in a heartbeat.
เธอหลอกคุณได้ในพริบตา ก่อนอื่นนี่เราแบบว่าเราต้องเตรียมของปลาไว้เลยนะฮะ อย่างเช่นแจกันเป็นต้น พอเราได้จังหวะปุ๊บเราก็ปาทันทีเลย พอได้จังหวะแล้วใช่ไหม เริ่ม
What? Is anyone there? You hear me?
มาล็อกคอเอามันมือเลยแล้วกัน แล้วก็เอา แล้วก็ลากคนไปไว้ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่า เราไม่มีที่ไว้สำหรับซ่อนคนได้ไง เราก็เลยไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมว่ามันไม่เดินมาตรวจนะ ตรงนี้แบบว่าเขาทำฉาก ผมว่าใช้ได้เลยนะครับ คือเราปรับมูดโทนฉาก แล้วก็ โทนภาพมันก็เลยอาจจะเปลี่ยนตามมูดเลยนะครับ ถ้าเราขึ้นแบบว่าขึ้นฉากคลาสสิกปุ๊บ อะไรทำนองนี้นะครับ คือเขาก็ทำฉากสุสานนะ คือเขาทำมาดีนะ ไม่ใช่ทำไม่ดีนะ คือเราแบบว่าเราปรบมือให้เขาเลย ที่เราต้องแบบ เกียจะถือไว้ทำป้างเหรอ
Stand up! And that's not a request.
แต่ดับห้องอ่ะ ไป
Oh. Just checking a sound. Hang on.
ไปเลย นี่หันมาทางนี้นะ โอ้โห
Goddamn new guy.
ดีนะพี่นะ
Stop that! Stand up!
เออ อะไรเนี่ย คุณจะแตนดัดอีกคนนึงทำไม เออ แต่ว่าเราต้องรีบออกจากตรงนี้ให้ได้นะครับ โอเค
Management
เราจัดการเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว
about the Hope operation.
โกหกเกี่ยวกับภารกิจ โคบ
And when they hear you pool these kind of resources to close down
เมื่อเรารู้ ว่ารวมตัวกันท รัพยากรขนาดนี้เพื่อ ปิดสุสานเ
they're going to start demanding answers.
ขาจะตอบคำถามแน่
The real reason Birdman went rogue,
เหตุผลที่บนมูลหักหลังโครงการวิทยาศาสตร์ของคุณนั่นแหละ
science project, everything could get exposed.
ทุกอย่าง มันอาจถูกเปิด เผย
I'm not going down because you're obsessed with a gentleman.
จะ ไม่ทำเพราะคุณหมกมุ่นเรื่องผู้หญิง ตายไปแล้ว
Management will believe what I tell them to believe.
ปล่อยปัญหาที่เชื่อที่ผมบอกให้เชื่อ
You want to delay
เธออยากเลื่อนขั้นไหมล่ะ
things. Well, this is your chance.
นี่คือโอกาส
Get it done.
จัดการเรื่องนี้ให้เสร็จ ไม่งั้นมีชื่อบนหลุมศพแน่
Start writing it in your own epitaph.
Males
เดี๋ยวเราต้องไปจัดการตรงนู้นก่อนนะ
to take Call themselves the Praetorian Guard.
คืออย่าให้ตรงนี้มันแบบว่าคลีนนิดนึงไง เราไม่อยากให้แบบเหลือซากอะไรอย่างเงี้ย พอ แบบว่ามันต้องถึงตายนะ เอาแบบสลบ เวลามึงนอนนี่แบบนอนอ้าปากเลย เหมือนมึงแบบว่านอนกรนอะไรเงี้ย เอามานี่ โอ้โอ้มีเด้งมีเด้ง ตอนที่เราล็อกคอมีเด้งด้วย รุด เอ้าเปลี่ยนไม่ได้เหรอไม่เป็นไร เปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยน ปลากระดูกไปตรงนู้น
Huh? Hey, Command, I think I heard something. Moving in to investigate. Over.
เฮ้ยอย่าเห็นนะมึง พอเราเล่าศพตรงนี้ปุ๊บ คือเราจะเดินช้าทันทีเลย ถ้าเราไม่ได้ศพปุ๊บ คือเราจะวิ่งไปได้เลยนะ แต่ว่า เราจะมาเอาชุดหน่วยคอมมานโดด้วยไง ผมขออีกคนหนึ่งแล้วกัน แถมให้คนหนึ่ง เดี๋ยวให้อีกคนหนึ่งมาตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวกระดูกหมา ก็ปาไปตรงนี้ มันได้ยินแล้ว ยิงตายซะ
Hey. Target is.
อุ้ย ทำได้แบบ ตกองตกใจอะไรล่ะ อันนี้เลย แล้วก็ลากมันไปไว้ตรงนู้นเลยนะครับ เพื่อแบบว่าเป็นที่รับหูรับตาคนนิดนึง ไปอยู่กับเพื่อนมึงนู่นไป เราก็วิ่งไปเลยก็ได้
What's going on with that Jade chick? A couple months ago, she wouldn't even make eye contact, and now all of a sudden she's handing out orders.
You ever seen a hyena stalking a wounded animal? Jade knows Travis is slipping. The way I see it, she's just waiting to give him that one final push. Hey, nice gun.
นี่มีหลักฐานให้เราเก็บด้วย
Please, sir, behave in an orderly fashion.
All's clear on our end.
คือเราจะมาจัดการ เจดตรงนี้เลยก็ได้นะ
Sir, stop way, or I'll have to take action.
คือเราต้องยิงเราคือเราต้องรอให้ไอ้คนนี้เขาไปเดินไปตรงนู้นก่อน
Sir,
แต่มันไม่ทันแล้ว
behave in an orderly fashion.
More firepower. Good.
Thank you. That's better.
Doctor,
หมอคะ
a word, please.
ขอคุยด้วยหน่อยค่ะ
Travis wants a complete DNA analysis.
ทวีสั่ง ให้ต รวจ DNA ศพอย่างละเอียด
Don't
อย่าลืมเวิร์นวูดเคย
burn this division
อยู่ในนี้เหมือนกันหลายปีแล้ว
whatever capable of.
ไม่ว่าเราจะทำอะไรได้
I
เธอก็ทำได้เหมือนกัน
by tomorrow.
ฉันต้องการผลภายในพรุ่งนี้ ที่เราจะเดินลัดตรงนี้ก็ได้นะ เราไม่ว่ากัน ว่าอย่าทำให้แบบว่าเจเขาสงสัย ก็พอ อย่ามาแอบตรงนี้เลย
What's the holdup, Jade?
เจดมีอะไรขัดข้องไหมเกมขัดข้อง
It'll malfunction. It'll be up and running in a minute.
นิดหน่อย กำลัง reset เดี๋ยวใช้งานได้
Does.
จัดการให้เสร็จ
I'm setting up Base on the hill.
ฉันจะตั้งถิ่นฐานเนินเขาพอได้ศพแล้ว
Report back when you have the body.
รายงานกลับมาทันที
My guards have been instructed to open fire on anyone who approaches.
ได้รับคำสั่ง ให้เปิด ยิงทันทีหากมีใครเข้าใกล้47
47 knows better than to make appearance.
รู้ดี ว่า ไม่ควรโผล่จะมา
And what am I, bait?
แล้วฉันจะเป็นเหยื่อแล้วเหรอ เร็วเลย
Asshole.
เราต้องเอาเชือกล็อกคอเจดนะครับ มานี่เลย เราจะฆ่าเธอด้วย สายรัดคอด้วยแหละ บางทีเราก็โหดเกินไปนะ ไปเก็บกระสุนนิดนึง เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ ดูดิ ขอดูหน่อยนะ เหมือนเป็นปืนแบบว่า มันคล้ายๆปืนของเรานี่แหละ แต่ของเขาแบบไม่เก็บเสียงไง แล้วว่าเราออกจากตรงนี้ดีกว่า เราสังหารเจไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ทาวิสนะครับ ที่เรายังไม่ฆ่ามัน เดี๋ยวเราต้องไปฆ่าเร็วๆนี้แหละ
Travis to Praetorians.
ทาวิส ถึงหน่วยทีโพเลียนตอนนี้เราต้องเตรียมพร้อมขั้นสูง
Are on high alert.
รวมแถวให้แน่นใครเข้า
Close ranks and shoot anyone who approaches.
ใกล้ยิงได้เลย
If you really are the best, this is the time to prove it.
ถ้านายเก่งจริง นี่แหละ เวลา พิสูจน์ของตัวเอง ในจังหวะนี้นะ เราก็แบบ คือเราต้องมาฆ่าไอ้หน่วยพิเศษของมันนะครับ
Checking out some noises. Stand by.
เอ้ย เหี้ยเหี้ย เราจะไปล็อกคอมันนะ ก็ต้องให้รีบให้ไว มา แค่เคอรี่สกูตัมเหรอ เอาส่งมันไว้ตรงนี้ เอาอินมา ลูกหมาไม่ใช้ แล้วก็ราคามันไปตรงนู้น ไป
Don't fall for the disguise. Don't let him get away!
เหี้ยแล้ว เสือกเห็น
I'm wounded! Damn it!
โทษทีนะ โวยเอง กูรีบปาหน่อยหนึ่งอ่ะ
Attack! Returning fire!
โอ้มาดิ ควายเผือกเอ้ย ตาย เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า ไอชาตินรก จริงมาเกิด ระเบิดดูดาก ตรงนี้มีกระสุนปืนด้วยนะ ของ ทวินนั่นแหละ แต่ว่าเราจะมาล่าศพให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่เราจะไปฆ่าทวินนะครับ คือทวินเขาแบบว่ามันไม่ใช่คนดีอะไรขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่ามันเป็นหัวหน้าที่แบบ เป็นคนที่แบบว่าใช้ อำนาจโดยไม่ชอบอะไรอย่างนี้ คือเราลากมันไปตรงไหนดี ไปไหมจะบ้าหรือไง คือตรงนี้เราก็ยิงปุ้งปังได้เลยก็ได้ นี่เหี้ยมีระเบิดเปล่าวะ เปิดไปแล้ว เราลากไว้ตรงไหนดีนะ หรือเราจะทิ้งไว้ตรงนี้ดี จะบ้าได้ไงว่าจะทิ้งไว้อะ เฮ้ยเดี๋ยวหลักฐาน เราต้องเก็บหลักฐานด้วย แป๊บนะ แล้วก็ลากมาเป็นตรงนู้น เช่นเคย มันจะมีกับดักระเบิด อาจจะอยู่แทบทุกทางเลยก็ได้ แต่ให้กูลากเร็วๆก็เป็นไปไม่ได้แล้ว เป็นลากอย่างตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมเลย เราจะมาปลดสายระเบิดก็ได้นะ แต่เราไม่ปลดดีกว่า เราเล่นตามเกณฑ์ ลากศพไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็มีศพหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ลากไปเลย ตาด้วย นอนตาจะเหลือกเลย ตรงนี้มีระเบิดลืมไป วางกับดักไว้อยู่ อีกคนนึงเหรอ เราไว้ตรงนั้นเลยก็ได้ อีกศพหนึ่ง อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ที่ตรงนี้ไม่ใช่เราลากไปแล้ว ศพหนึ่งหายไปไหนวะ อันนี้กูไม่รู้เหมือนกันในเนี่ย น่าจะหายากอยู่ ไม่เป็นไร หรือว่ามันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ ศพมันอยู่ไหนวะ กูเพิ่งลากไปเลยเว้ย นี่ไงกูเจอแล้วศพมันอยู่ตรงนี้ อ๋อ แล้วก็ลากมาไปตรงนู้นเลย แต่ก่อนอื่นนี้เราต้องระวังไอ้นี่อย่างเดียวนะไอ้ ระเบิดนะเราต้องระวัง เพราะน้องทวิตเพราะว่าไอ้ทวิตมันชอบเล่นระเบิด ไอ้ลูกน้องคุณดีมันตายห่าแล้ว เพราะว่า part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วก็ เป็นด่านสุดท้ายเช่นกันนะครับ ตรงนี้คืออะไรอ่ะเป็น อ๋อไม่ใช่ที่ตรงนี้มีเป็นกระดูกหมา มีกับดักนะ ก็ไว้ตรงนี้เลยก็ได้ ทีนี้เราจะมาปิดฉาก คือเราต้องไปฆ่าทวินมันนี่แหละนะครับ เราต้องสำรวจว่าจะมีดักไหม เพราะทวินไม่ชอบเล่นอะไรก็ไม่รู้หัวแหงอ่ะ นี่ไงตรงนี้มีกับดัก โอเค เอาออกมา ก็แปะไว้ ตัวนี้ อยู่งี้แหละ ปุ้ม ยังไง ฮ่าฮ่าเรียบร้อย ไอ้สารเลวมือหนึ่ง
You never did
แก ไม่มีทางได้ ในสิ่งที่แก
get it, did you, you big bald fuck?
อยากได้แล้วนะ โอ้โหมิงชาติหมา
She was made to be a killer, just like you.
เธอถูกสร้างให้ เป็นแบบแกนั่นแหละ
It was gonna be
มันไปได้สวยสมบูรณ์แบบ
Just tell me.
แค่บอกฉันมา
Did you kill her?
แกฆ่าเธอหรือยัง
Diana.
ไดอาน่า ตายแล้วหรือยัง
You will never know.
แกไม่มีทางรู้หรอก Hitman การไถ่บาป
Diana.
ไดอาน่าคะ
Do what you have to do.
ทำในสิ่งที่เธอต้องทำ จบด่านนะครับ
Excellent work, 47.
เยี่ยมมาก 47
The money has been wired to your account.
เงินรางวัลถูกโอนเข้าบัญชีของนายแล้ว
Welcome back.
ยินดีต้อนรับ
And thank you.
และขอบคุณมาก ช่วงต้นเกมทาวินโอนให้เรา พอช่วงท้ายเกมไดอาน่าโอนให้เราเช่นกันนะครับ ต่อ
Who are you?
แกคือใคร
You really want to know?
นายอยากรู้อย่างนั้นเหรอ
'Cause I can help you find them.
ฉันช่วยหาได้นะ
For a price, of course.
แน่นอน ก็เพื่อเงิน จบแล้วนะครับ Hitman Absolution นะครับ ต้องขอขอบคุณรับชม ตั้งแต่ part แรกจนถึง part สุดท้ายนะครับ หรือเรียกกันว่าด่านแรกถึงด่านสุดท้ายนี่เองนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะฮะ ก่อนจะปิดคลิปนะฮะ แล้วก็ผมขอบอกอะไรนิดนึงนะครับ คือโทนภาพก็ถือว่าทำมาดีนะครับ ดีไซน์ก็ถือว่าใช้ได้ เวลาพอขึ้น cutscene ปุ๊บ โทนภาพมันจะเปลี่ยนไปตาม mood อารมณ์ของมันนะครับ แล้วก็เขาทำฉากแบบว่าดูเหมือนอลังการนะครับ เหมือนแบบว่า เหมือนเกมยุคใหม่ ส่วนกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เป็นเกมยุคใหม่เหมือนกัน ครับก็ คือเราสามารถปรับเป็นปรับสุดได้ก็คือตั้ง Ultra ได้ หรือเรียกว่า Very High นะฮะ ผมขออธิบายนิดนึงสั้นๆเลยนะฮะ ว่าตัวละครนั้นเป็นใครเป็นมาอย่างไงนะฮะ ผมขออธิบายเรื่อง เบนจามินทวิตเขาเป็นหนึ่งหัวหน้า ระดับสูงของ ICA หรือเรียกกันว่า International Contact Agency แล้วก็เขาเป็นหัวหน้าของ 47 แล้วก็ช่วงต้นเกมน่ะ เขาจะสั่งให้เรา ไปฆ่าไดอาน่า แล้วก็ เอาตัววิกตอเรีย มาเป็นใช้เธอเพื่อเป็นอาวุธทดลองหรือเป็นอาวุธลับ เพราะเธอเป็นตัวผลิตเหมือนโปรแกรมของ Agent 47 อะไรพวกนี้นะครับ ทวิตเป็นคนที่แบบว่า นิสัยเย็นชา ไม่ค่อยไว้ใจใคร แล้วก็มีแผนส่วนตัว ของ ICA คือ ออกคำสั่งให้เรา หรือ 47 ไปสังหารไดอาน่าบูธ หรือเป็นอดีตผู้ดูแลของ 47 เรียกง่ายๆว่าเป็นตัวละครหลักของ Hitman พอเราทรยศ CIA เสร็จปุ๊บ เราก็ช่วยวิกตอเรียหนีออกจากองค์กร แล้วก็ วิกตอเรีย โดนลูกน้องเดสเตอร์ เป็นตัวอาวุธทดลองเหมือนกัน นะก็เหมือนกับ ฝ่ายตรงข้ามนี่แหละนะครับ ก็ความลับของทวิตก็คือ เขาทำผิดจรรยาบรรณขององค์กร จากนั้นก็เราฆ่าทวิตเสร็จแล้วใช่ไหม เป็นการจบฉากของภารกิจสุดท้าย ก็คือภารกิจ Absolution แล้ววิกตอเรียได้รับอิสรภาพ จาก วิกตอเรียเอ้ยจากทวิตนะครับ แล้วก็จากเลสเตอร์นะครับ วิกตอเรีย เป็นเด็กที่ ถูกเพาะเลี้ยงภายใต้ของ องค์การลับ ทวิต คือเป็นอาวุธสร้างคนได้เป็นรุ่นใหม่ แล้วก็ถูกดัดแปลง ทางพันธุกรรมเหมือนกับเรา แต่ว่ายัง ไม่ถูกโปรแกรมเป็นนักฆ่าเช่นเคย ก็จบไปกันแล้วนะฮะ ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเตรียมโปรเจกต์ต่อไปนั้น จะรู้กันว่าเป็นเกมอะไร ณ ช่องตูมตาม12 ไทยแลนด์ สวัสดีครับ